ทุกคนที่รักในอัลลอฮ์รู้ไหมคะ โพสต์รูปบางรูปในโลกออนไลน์ อาจไม่หยุดอยู่แค่ปลายนิ้วของเรา แต่มันอาจกลายเป็นไฟในกุโบร์ที่ยังลุกโชนต่อไปแม้เราจะจากโลกนี้ไปแล้ว รูปโชว์เรือนร่าง รูปแต่งหน้าจัดแบบเย้ายวน รูปเปิดเอาเราะห์รูปที่เต้น ร้อง คอนเทนต์บันเทิงที่ทำให้คนหลงใหลในตัวเรา เราอาจจะลืมไปแล้ว แต่รูปนั้นยังคงถูกแชร์ ถูกเซฟ ถูกดูและถูกบาป แม้เราจะไม่มีลมหายใจเหลืออยู่แล้ว อัลลอฮ์ตรัสว่าใครที่ทำสิ่งดีไว้จะได้รับผลดีนั้น และใครที่ทำสิ่งชั่วไว้ก็จะได้รับผลชั่วนั้น และท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า เมื่อมนุษย์ตายลงการงานของพวกเขาจะถูกตัดขาดนอกจาก3อย่าง หนึ่งในนั้นคือการงานดีที่ยังให้ผล แต่ถ้าเป็นบาปมันก็ยังส่งผลต่อเนื่องเช่นกัน โดยเฉพาะภาพในโซเชียลที่ยังเผยแพร่อยู่ แล้วเราควรทำยังไง 1. ลบรูปที่ไม่เหมาะสมออก 2. ตั้งเจตนาใหม่ ให้โซเชียลเรานำทางคนไปสู่อัลลอฮ์ 3. ทำเตาบัตต่ออัลลอฮ์ 4. เปลี่ยนจากโชว์ร่างกายมาโชว์ความศรัทธา เพราะเราไม่มีวันรู้ว่ารูปไหนจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราทิ้งไว้บนโลกนี้ ความสวยที่เราโพสต์ไว้ในวันนี้ จะเป็นบารอกัตหรือเป็นไฟในกุโบร์ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกทางไหน หากคลิปนี้เตือนใจคุณได้สักเสี้ยวหนึ่ง ช่วยแชร์ต่อให้ใครสักคนที่อาจยังไม่รู้ว่าภาพหนึ่งภาพอาจเปลี่ยนชะตาของเขาในวันอาคิเราะห์ไปตลอดกาลก็ได้ค่ะ